อย่ามัวกลัวภัยพิบัติจนลืมไปว่าสงครามโลกยังมีตัวเลขให้นับต่อไปได้อีก เห็นหลายคนหวาดวิตกกับภัยพิบัติ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ทวีปจม แม่เหล็กย้ายขั้ว ภัยหนาว รอกันมาหลายปีดีดัก คนทำนายเกิดมาก็หายไปทีละคน บางคนที่เชื่อก็ยังคงเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติอยู่ แต่ยายเจ้าไม่มาเสียที เจ้าภัยพิบัติน่ะ แต่อดีตที่ผ่านมา ในยุคที่เราเห็นเห็นจากหน้าประวัติศาสตร์ ไม่นับประเภท ไม่มีหลักฐานหรือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ไอประเภทคนตายเยอะๆทีละหลายสิบล้าน มีแค่สองอย่างนั่นก็คือ โรคระบาด ซึ่งมีมาหนหนึ่งในยุโรปและอเมริกา เป็นไข้หวัดอะไรสักอย่าง ตายไปหลักหลายสิบล้าน ส่วนอีกอันก็คือ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ส่วนครั้งที่สองประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ แล้วแต่ว่าคิดจากอะไร เยอรมันบุกประเทศไหนก่อน โปแลนด์หรืออะไรนี่แหละ ตอนนี้ก็ห่างจากครั้งก่อนหลายสิบปีแล้วนะ มีครั้งแรกย่อมมีครั้งที่สอง มีครั้งที่สอง สักวันย่อมมีครั้งที่สาม ก็ตัวเลขมันมีให้นับนี่ ระหว่างรอภัยพิบัติประเภทโลกเขย่า จะมีภัยพิบัติน้ำจิ้ม สงครามโลกมาคลั่นเวลาก่อนหรือไม่ แต่ระวังไว้บ้างก็ดี หลวงพ่อฤาษีเคยเตือนลูกศิษย์เอาไว้ เกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ คิดคิดดูแล้ว มันก็น่าสมควรแก่เวลาแล้วละมั้งนี่ เพราะเริ่มมีความตึงเครียดในภูมิภาคต่างๆหลายจุดทั่วโลก ทั้งไครเมีย และความวุ่นวายในตะวันออกกลาง ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ ระหว่างจีนกับหลายประเทศ ซึ่งมันสรุปมาตรงนี้ ผลประโยชน์เกี่ยวกับน้ำมันที่ไม่มีใครยอมใครนี่แหละ ระหว่างภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่มาตามนัดเสียที และภัยพิบัติทางการเมืองที่เห็นหัวเห็นหางในขณะนี้ น่ากลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายแรงในระยะเวลาต่อจากนี้ไป คอยดูกันไป และยังมีภัยจากสงครามนิวเคลียร์ ที่แม้ยังไม่เห็นความชัดเจนมากนัก แต่ใช่ว่าจะไม่เกิดเสียทีเดียว เพราะตราบใดที่ยังมีหัวรบนิวเคลียร์หลายพันลูกเตรียมยิงอยู่ทั่วโลก ก็ย่อมมีโอกาส และน่ากลัวว่าจะมีโอกาสเกิดก่อนภัยพิบัติทางธรรมชาติเสียอีก โดยท่านอาจารย์ธนง ท่านก็ได้เขียนบทวิเคราะห์เกี่ยวกับสหรัฐและรัสเซีย ออกมาหลายบทหลายตอนแล้ว ซึ่งทำให้น่าติดตามมาก และอันหนึ่งที่เข้ากับเรื่องราวในขณะนี้ นั่นก็คือเรื่องรัสเซียกับไครเมีย บทวิเคราะห์อันหนึ่งที่เป็นที่มาของสถานการณ์ไครเมีย นั่นก็คือ ระเบียบโลกใหม่ภายใต้ปูติน ขออนุญาตนำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านได้รับฟังกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ระเบียบโลกใหม่ภายใต้ปูติน เมื่อหลายปีที่ผ่านมามีการจัดอันดับผู้นำโลกโดยนิตยสารฟอร์บ ปรากฏว่าวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย ได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้นำที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก ประธานาธิบดีบารักโอบามาอันดับที่สอง ส่วนอันดับที่สามคือฉีจิ้นผิงของจีน และอันดับที่สี่คือเอเจล่าเมอร์เกิลของเยอรมัน ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่ยุคเสื่อม ทั้งปูติน ฉี และเมอร์เกิล กำลังดำเนินนโยบายเพื่อมีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลก โดยที่เป็นปรปักษ์กับระเบียบโลกปัจจุบัน ภายใต้การนำของกลุ่มแองโกลอเมริกัน คือสหรัฐ และอังกฤษที่ครองโลกอย่างเบ็ดเสร็จ หลังจากชนะสงครามครั้งที่สองเป็นต้นมา พูดกันง่ายๆว่า เบอร์หนึ่ง เบอร์สาม และเบอร์สี่ กำลังจะรุมกินโต๊ะเบอร์สอง นี่ยังไม่นับอินเดียที่เป็นผู้นำไม่ติดอันดับท็อปในสิบ ที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับรัสเซีย ถ้าร่วมมือกันจะเป็นการลงแขกพวกแองโกลอเมริกันทวงความเป็นเจ้าโลก The Economist ฉบับล่าสุด ขึ้นปกปูตินในมาดเข้มชายชาติทหาร ถอดเสื้อขี่รถถัง เหมือนผู้บังคับบัญชาการพลรถถัง พร้อมประจันบานทุกเมื่อ ทั่วโลกต้องจับตาดูปูตินวันนี้ หลังจากที่ได้โชว์ฟอร์มเด็ดขาดด้วยการยึดไครเมีย ที่แยกตัวออกมาจากยูเครน กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียได้ ที่น่าสนใจก็คือ พาดหัวของ The New World Order ของนิตยสาร The Economist ภายใต้การผงาดของรัสเซียและปูติน บอกเป็นในว่า ปูตินมีเจตจำนงที่จะสร้างระเบียบโลกใหม่ มาแทนระเบียบโลกเก่า ซึ่งกำลังจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ทางการเมืองของโลก แน่นอน The Economist ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของพวกแองโกล อเมริกันต้องถล่มปูตินในบทวิเคราะห์ โดยบอกว่ารัสเซียยุคหลัง การล่มสลายของอาณาจักรโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่บอกว่าไม่สมบูรณ์ แต่การนำของปูตินยิ่งทำให้รัสเซียนั้นเลวร้ายลงไปอีก เพราะว่าปูตินพร้อมที่จะใช้กำลังทางทหาร เพื่อครอบงำและครอบครองดินแดนที่ไม่ใช่ของตัวเอง โดยไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศ The Economist บอกว่า แม้ว่าระเบียบโลกปัจจุบันภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกาจะมีปัญหา หลายประเทศขุ่นเคืองกับอำนาจของสหรัฐ หรือระเบียบศีลธรรมของโลกตะวันตก แต่ระเบียบโลกใหม่ของปูตินยิ่งจะเลวร้ายลงไปอีก เพราะปูตินทำอะไรทุกอย่างตามอำเภอใจ เคยฟังคนแก่อายุเกือบเก้าสิบ แต่ตอนนี้ท่านตายไปแล้ว ได้เล่าให้ฟังว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อดอยากมาก ต้องเอาข้าวสารก้นหม้อ ตากแดด แล้วเอามาแช่น้ำ อีกคนก็อายุพอกัน ยังไม่ตาย คนนี้เป็นชาวนาอยุธยาแท้ๆสมัยเด็ก ก็ได้เล่าว่า สมัยสงครามโลก อดอยากมาก ข้าวก็ไม่ค่อยพอกิน กินข้าวต้มเสียส่วนมาก ไม่ได้ซักว่าเป็นเพราะสาเหตุใด ทั้งๆที่เป็นชาวนาแท้ๆ อนาคต หากเกิดภัยสงครามในขณะที่คนมากกว่าสมัยก่อน ย่อมขาดแคลนอาหารมากกว่าสมัยก่อนโน้นเป็นอย่างมาก พูดถึงเรื่องนี้ ก็สัมผัสได้ในตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ อาหารและน้ำในห้างแทบหาไม่ได้เลย จำได้ว่าก่อนน้ำมาด้วยซ้ำ เพียงแต่มีข่าวว่าน้ำจะมาวันนี้ วันนั้นไปห้างเหมือนกัน ว่าจะไปหามาม่ายำยำมาตุนบ้าง ทั้งห้างเหลือบะหมี่อะไรก็ไม่รู้ ยี่ห้อโนเนม ประมาณสิบห่อเล็ก ไม่ใช่แบบแพ็ค ก็เลยหยิบมาสี่ห้าห่อ เพราะเห็นว่าไหนก็ไม่พออยู่ดี เหลือให้คนอื่นบ้าง ปีนี้ภัยพิบัติทางการเมืองมีสิทธิ์จะกลับมาอีกครั้ง นับจากฝันร้ายในปีห้าสาม ถ้าไม่ประมาทมีข้าวปลาอาหารเตรียมไว้บ้างก็ดี แล้วก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวอย่ามัวกลัวภัยพิบัติจนลืมไปว่ามีสงครามโลกรออยู่ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันมาเยอะๆนะคะ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ